ารตั้งไปวัวกรรมการตั้งไปวัวกรรมการตั้งไปวัว กรรมการตั้งไปวัวนะกูลานอีกหนึ่งกูนะ
105นะ29
วัวต่อวัวเราก็ได้เจนะวัวต่อวัวเราก็ได้เจนะ ดำก้มเลยดำก้มเลยดำก้มเลยก้มเลยไปดำทีม
ดำต่อ29
ตัวดำน้ำหนักดีนะดำตัวน้องก้าวเด็กแต้ง
ดำต่อ29
ไอแดงก้ม เอา ตัวแดงต่ำช่วยนะชุดนี้นะเดี๋ยวนะ ว่าตรงกลมวงเก้ากับไอแดงทิมตัวดำมันตั้งเก้าดีนะมันเอาปลายเก้าวางใส่ดักตู้ในเดี๋ยวนะ เอา หาลองหาลองหาลองดำโตครับ หาลองหาลองไอแดงก้มไอแดงก้มไอแดงก้มไอดำกว้างๆดำจุกดำโตดำก้มดำปลักเอ้ยไอดำโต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 ไม่กลัวครับไม่กลัวครับจะมีครับแล้วมาว่าตรงเรา ตัวแดงทุกตักใต้แล้วนะตัวแดงทุกตักใต้แล้วนะ หน้าที่เดียวนะพี่ ไอ้ดำตักใต้ไปแล้วนะดำตักใต้ไปแล้วนะ ไอ้แดงก้มไอ้ดำวิโยนมาดำปักดำปลักดำอัดไปดำก้มไปดำต่อดำต่อ ไอ้ดำก้มแล้วมาไอ้ดำทิมไอ้ดำทิมมา
อาวุธปลายเข้า
ไอ้แดงทิมมาตัวดำตั้งเข้าดีจังนะพี่
5 ลง
ไอ้ยาทิมดักนะว่าพี่นะผมบอกนะ
5 ต่อ5ต่อ
ดำต่อดำต่อ
29นะ29ดำต่อ29
น้ำตอมใกล้นะ
29นะ
ตากได้เลยอ่ะ นักไอ้ตัว มันบูดจะหรอ
ดำต่อ29ที่ลง
ดำต่อดองกาวที่ลงดำต่อดองกาวที่ลง กอบว่ากอบเก้านะตัวดำตัวตอนนูด งามซ่องไปนองการลองซึกโลนโดนะตัวแดงตัวร่องก้าวามประยักน้ำใจตั้งเงินนะครับ ตัวแดงนะตามมุนไม่เคยเปครับตัวดำเคยเปหนึ่งครั้งนะครับชนมาแล้วเอาคุณ
น้ำเงินต่อ
ดำถือเข้าไป
ถือเข้า29นะน้ำเงินต่อนะ ที่ลง29ต่อ
ดำต่อต้องเกาที่ลงนะถือว่าถือเขาว่าแหน่งนะครับ
ไอแดงเต็ม
ไอแดงติ้มมา
ดำแปลเข้าไป
ส่งเการอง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  5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ 2 9 รองดำต่อ 5 2 9 รอง โนตโรนัลโดกับสายมือเป็นต่อนะ ไอ้ดำตื้อเขาอยู่บนนะ ไอ้แดงติมเอ้ยดำต่อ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  ไอ้ดำคุ้มไอ้แดงกวาดแล้วมาแดงเอากลางไอ้ดำแตง หัวตรงนะ ไอ้แดงจกไอ้แดงจก ไอ้แดงไอ้แดงไปแดงต่อเอ้ยไอ้แดงคุ้มไอ้ดำยอกไอ้ดำยอกไอ้ดำคาบไอ้ดำคาบไอ้ดำเต็กพักลงไป เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แดงกิมป้าต่อยเลยต่อยเลยเลิกเลยเลิกเลย เลิกเลย เลิกเลยตุ้มเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ยต่อยยาแปลกๆนะ เบอร์แดงมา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 แดง ดำ แปดลองมาแดงไปลองมาแดงไปลอง ไอ้ดำจากไปลังดอกอันมาช่วยนะเบอร์แดงเลยนะ4 นาทีพอดีครับ4 นาทีพอดีเบอร์แดงมาแดงมาแดงมาแดง9 ต่อ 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 แดงต่อ 9แดงต่อ 9ไอ้ตั้งเงินต่ออันตายกองวัวรองเพื่อเป็นต่อนะ8 ต่อ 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 ไอ้ดำที่เขาอยู่บนหน้า แดงต่อ8แดงต่อ 8แดงต่อ 8ไอ้แดงปลักไป9 ต่อ 8 รอง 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 แบตแดงครับ ไอ้จบคู่นี้กันเลยขอชาร์จแบตหมดเลย มันไม่เคยท้อไอ้ตรงนี้ ตัวดำมันจนมากมันไม่เคยไปล้างปนันเลยแต่มีมาดำทีม ไอ้แดงทีมเฮ้ยเฮ้ยเลิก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  ห่างเก่งๆอย่างไอ้ดำนี่ แดงต่อ 7แดงต่อ 7ดำคุ้ม ไอ้ดำ 7 ลอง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  แดงต่อ ดำต่อดำต่อดำต่อ ดำไม่วิ่งไม่วิ่งไอ้ดำโก้ไอ้แดงก้มไอ้แดงก้มไอ้ดำไอ้ดำยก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  ดำต่อไปเอ้ยดำไปดำไปหัวตรงหน้า7 ลอง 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 ตัวดำจนกลัวได้ไหมเออเพราะว่า แดงต่อ 7 6 ลอง แดงต่อ 7 6 ลองแดงต่อ 7 6 ลอง อยู่มาจอดดื้อๆอย่างนี้นะ แดง 6 ต่อแดง 6 ต่อแดง 6 ต่อ ไอ้เลยไว้แดงนี่ เฮ้ยไอ้ดำนี่ แดงต่อ5ครึ่ง5ครึ่งต่อ5ครึ่งต่อ มันมาจอดเจอเลยไอ้ดำนี่นะ มายอมเลยมึงกับยอมมาหายเลย แดงโต๊ะอากระรองแดงโต๊ะอากระรอง6 ต่อ 5กระรอง6 ต่อ 5กระรอง แดงโต๊ะอากระรองแดงโต๊ะอากระรอง ถึงว่าไม่ค่อยมัวมันไม่มีอาการอะไรเลยมิ จากไปแล้วมันนั่นนะ อย่างว่าสองช็อตเลยเดียวจากไปแล้ว เหล่มันยอมเลยนะชอดไปดื้อๆเลยมิไอ้ดำนี่ ถ้ามาไม่ใช่ว่ามีอะไรมากนี่มันมีเป๊ะอยู่มั่งตั้งยีดเลย ไอ้แดงปลักไอ้แดงปลักไอ้แดงปลัก ไอ้ดำแตง ไอ้ดำมันไป หกลอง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  ตัวดำได้เป้เลยกับทิโก้นะน้ำไม่บ่อยเลยนะ เจ็ดลองเจ็ดลองนะตัวดำมันตัวที่เขาอยู่บนนะ ไอแดงทิมไอดำกว้างๆไอดำปลักไอดำโต้ดำโต้ดำโต้ไอดำกวานมาดำแดงโต้แดงโต้ไอ้กวานกันเรียกว่าเรียกวันไอแดงกวานแดงโต้แดงโต้แดงโต้ไม่กลัวไม่กลัวหัวตรงเฮ้ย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 ห้าต่อห้าต่อ แดงต่อห้าแดงต่อห้าแดงต่อห้า สี่ต่อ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  ไอ้ดำแดงต่อที่แดงต่อที่ไอ้ดำลงเลยนะอย่างว่าควานอย่างเดียวนะ แดงต่อดำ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  แดงต่อดำแดงต่อดำแดงต่อดำ ลงเลยนะเดี๋ยวนะไอ้ดำนะสามต่อดำต่อดำต่อ สามต่อต้องอารองสามต่อสองอารอง แดงต่อต้องอาแดงต่อต้องอาแดงต่อต้องอา8 นาทีครับ8 นาทีครับแดงต่อต้องอาแดงต่อต้องอา ไอ้ตั้งเงินนะครับก้าวงามประยักน้ำใจตั้งเงินนะคว้ามือหัวร่องนะเป็นต่อต้องอา สองอาต่อต้องรองนะ ไอ้แดงกินป่ะ เอ้ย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  ต้องต่อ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  แดงต่อเพิ่มมานาแดงต่อเพิ่มมานา แดงต่อเพิ่มมานาแดงต่อเพิ่มมานา เรียกว่ายอมเนี่ยได้ไหม เบอร์มาหน้ารองครับสองต่อเบอร์มารองครับแดงต่อต้องเบอร์มาหน้ารองแดงต่อต้องเบอร์มาหน้ารองแดงต่อต้องเบอร์มาหน้ารอง หนักเลย ตัวดำเป้เบาๆเลยมิก ตัวแดงก็ก้มมากนะ เอาไอ้ดำ
แดงต่อหมื่นมานะ
ราคาหมื่นปนา หมื่นปนาลงนะหมื่นปนาลง
หมื่นมาลง
สองต่อหมื่นปนาลงสองต่อมาลง
แดงต่อต้องเบอร์มาหน้ารอง10 นาทีบ้านนะ10 นาทีบ้านนะ10 นาทีบ้าน10 นาทีบ้าน
แดงแดง
เมงอ่ะ
สองลงนะ
สองลองต้องลองต้องลองต้องลอง
สองลง
สองลองต้องลองต้องลอง เอา ดำต่อยเราดำต่อยเราดำต่อยเราไอ้ดำติ้มมา ไอ้ดำจุกมาดำจุกมาไอ้ดำปลาไอ้ดำจ่อมาไอ้ดำจกมา หนักนะไอ้แดงเอากว้างไอ้แดง เอาไอ้ดำจุกเต้นนะดำจุกเต้นนะไอ้แดงวิ่งไวแดงแตกไวแดงแตกไวยานักนะนักนะช็อตนี้ตัวแดงนักนะไอ้ยา ดำนัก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  นักสิเด้อนักสิเด้อ โอ้ย ไอ้ดำก้มหัวตรง ไอ้แดงแทงไป
สองลงนะสอง
สองลอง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 
สองห้ามีลงกันสองห้าก็มีลง
แดงต่อสามสองอารองแดงต่อสามสองอารอง
แดงต่อสามสองอารมณ์
สามต่อสองห้าลงสามต่อห้าลง
แดงต่อสามสองอารองนะ11 นาทีบ้านนะ11 นาทีบ้าน เอาทิมมา ต่อยลาวต่อยลาวต่อยลาวไอ้ดำทิมมา ไอ้แดงทิมมาไอ้แดงอัดมา เฮ้ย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 ไอ้ดำจุก ไอ้ดำจุกไอ้แดงก็รับมา แดงต่อต้องอาแดงต่อต้องอา
แดงต่อสอง
แดงต่อต้อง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  แดงต้องต่อแดงต้องต่อแดงต้องต่อ เอา
สองต่อสองต่อ
แดงต่อต้องแดงต่อต้อง
ห้าลงสองต่อห้าลง
สองต่อหมื่นมาลง
เอาดำอะไรไป ต่อยเราต่อยเราต่อยเราเฮ้ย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 ต่อยยาแปลกๆไอ้ดำอัดมา เฮ้ยไอ้แดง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 เฮ้ยไอ้แดงไอ้แดงทิ่มไป สามรองดำโก้มดำก็ไอ้แดงอัดไปหัวตรงเราตัวแดงอยู่ตื้อๆเลยนะ
สามรอง
สามรอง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 
ต้องเจ็ดรองเลยนะต้องเจ็ดรองเลย
สี่ต่อรองเจ็ดรองแดงต่อที่รองเจ็ดรอง
เดินหน้าตัวดำหลักฟังตัวดำดำไอ้ยืนกับไอ้กันนะ
สี่รอง
สี่ต้องเจ็ดรองสี่ต้อง
แดงต่อที่รองเจ็ดรองแดงต่อที่รองเจ็ดรอง
นะตัวนั้นแดงตามเราได้เดินนะ โอ้มาทำแดงตายยึด
เอา เฮ้ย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 ต่อยลาวต่อยลาวต่อยลาวไอ้แดงมาเบลออย่าเดินแล้วแล้วเลยแดงหน้าเฮ้ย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 ไอ้แดงเต้งไอ้ดำจอกลาวไอ้ดำจอกลาว ไอ้ดำจอกลาวนะ เฮ้ยไอ้ดำก้ม ไอ้ดำปลักไอ้ยาไอ้ดำต่อดำต่อดำต่อเฮ้ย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 เป็นเบอร์ สามต่อรองรองสามต่อรองรองไอ้ดำทิมไอ้ดำทิม เฮ้ยรั่วไอ้ดำมือรั่วรั่วรั่ว
สามต่อ
แดงต่อดำต้องลองแดงต่อดำต้องลอง ตัวแดงก็คุมอย่างแรงเลยมันคือแป้เบาๆนะนะก็ดำแป้เบาๆนะ
2 ต่อ 2 ต่อ 5 ต่อ
13 14 นาทีบ้านนะ14 นาทีบ้านนะ แดงต่อสามต้องอารองแดงต่อสามต้องอารอง14 นาทีบ้านนะตัวแดงเขาคุมอากาศนะมิกเป้ที่ก็ดำเปล่า เมืองมาเลยนะมิก แดงต่อต้องอาต้องลองแดงต่อต้องอาต้องลอง เอายาแล้วเปื่อยไม่แล้วก็ ดำวิ่งดำวิ่งดำวิ่ง แดงได้มาเดียวแก้กว่าดำแก้กว่าดำแก้กว่าดำแดงเก้างามมาจากน้ำใจไอ้ตั้งเงินครับ ก้องแม็กกายโก้สิงน้ำใจสงกล้าครับต่อก้ามุมแดงหัวรองนะได้มาเดียวได้มาเดียว เบื่อไอ้เม็ดไอ้ดำไอ้โลนโดนะก็กลมเลยแต่ไม่ไอ้ดำไอ้โลนโดนี่ แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว15 นาทีครับ15 นาที ก้าว่ามาจากน้ำใจหรือว่าตั้งเงินของแม็กไก่โกสิงน้ำใจสงกล้านะได้มาเดียวครับได้มาเดียว16ไอ้15 15
16 นาทีนะครับ16 นาที
นาที
9
ขาวพยัคฆ์นำชัยครับ หรือว่าไอ้ถังเงินนะ ตัวที่ในจอในกองนะ ได้ไม้เดียว รอชูมือ รอชูมือ เอาย่อเลยเปื่อยนะ โอ้ เสียประวัติเลย น่าจะมีปัญหาไป แดงรอชูมือ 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 โอ้ เปื่อยไหม แต่ไม่ก็ลนดู โอ้ย 16 นาที 16 นาที ต่อว่าไหม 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 เฮ้ย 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 แดงแป้ง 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 แดงแทง ไว้ เปื่อยเบาเลยนะ แป้เบาๆ เลย ไม่ใช่แป้เบาๆ ลมเข้าหูไม้ครับ ลมเข้าหูไม้ แดงชนะ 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 16 นาทีครับ 16 นาที ขาวงามพยัคฆ์นำชัย ถังเงิน ค่ายโคสิงห์นำชัยสงขลาครับ ตัวขาวมุมแดงที่ในจอในกอง ใช้เวลา 16 นาทีครับ เป็นฝ่ายชนะครับ